แบบ move จากเธอก็เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ได้ครับโอเคงั้นพี่จ้างไหมเนี่ยจ้างฟอร์ดไปไลฟ์ขายทุเรียนไหมเนี่ย
จ้างอะไร
จ้างเนี่ยในนามแบบพี่น้องอย่างเงี้ยไลฟ์ขายทุเรียนอย่างเงี้ย
ดูก่อน
เออดูต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
ฮะ
ต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
เราดูก่อนว่าค่าตัวแพงไหมคุ้มไหม
ไม่แพงไม่แพงเท่าเดิมเท่าเดิม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามัน มาแล้วคุ้มไหมอะไรไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วฟอร์ดจะไปนอนไหนอะทีเนี้ย
17,000
มีรีสอร์ทแถวนั้นไหม
นี่ไงไอโรงงานไงโรงงานขายปลากางเต็นท์นอนได้คนงานทั่วไปเดี๋ยวให้อีชัยนอนเป็นเพื่อน
เออว่ะดีเลยว่ะดีนะมีพี่ชัยอยู่ไม่งั้นยาก เห็น เห็นกินแล้วรู้สึกหิวเลยอ่ะ
ไปหาอะไรกินดิ ตลาดอะไรนะตลาดอะไรที่เธอไปน่ะ
ตลาดรถไฟเหรอที่เคยไปอ่ะ
ตลาดนั่นแหละไปเลยจ้า
เคยไปกับใครรู้ไหม
มอไซค์ไปเลยจ้า เงินมอไซค์ไปเลยจ้ะ
เคยไปกับใครรู้ไหม
หล่อนก็ไปกับหลายคนแหละหล่อนไม่ต้องมาแบบมาพยายามบิ้วหรอกหล่อนก็ไปหลายคน
อ๋อไปหลายคนไป
กับเพื่อนหล่อนกับอะไรนั่นน่ะ
เออ <laughs> เอามาน่ากินเนาะ อืมแต่เจ๊สวยมากเลยอะวันเนี้ยดูดีมาก
สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันคนรักตัวเอง
อืมฟอก็รักตัวเองเหมือนกันช่วงเนี้ยรักตัวเองมาก
ดีแล้ว
เพราะแบบ เจ็บมาเยอะไง
รักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดนะฟังคำพี่ไว้นะ พี่ก็ไม่ได้คิดกับเธอเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกที่พี่ตัดสินใจแบบ move จากเธอก็เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ได้ครับโอเคงั้นพี่จ้างไหมเนี่ยจ้างฟอร์ดไปไลฟ์ขายทุเรียนไหมเนี่ย
จ้างอะไร
จ้างเนี่ยในนามแบบพี่น้องอย่างเงี้ยไลฟ์ขายทุเรียนอย่างเงี้ย
ดูก่อน
เออดูต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
นะ
ต้องคิดเยอะด้วยเหรอ
เราดูก่อนว่าค่าตัวแพงไหมคุ้มไหม
ไม่แพงไม่แพงเท่าเดิมเท่าเดิม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามัน มาแล้วคุ้มไหมอะไรไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วฟอร์ดจะไปนอนไหนอะทีเนี้ย
17,000
มีรีสอร์ทแถวนั้นไหม
นี่ไงไอโรงงานไงโรงงานขายปลากางเต็นท์นอนได้คนงานทั่วไปเดี๋ยวให้อีชัยนอนเป็นเพื่อน
เออว่ะดีเลยว่ะดีนะมีพี่ชัยอยู่ไม่งั้นยาก เห็น เห็นกินแล้วรู้สึกหิวเลยอ่ะ
ไปหาอะไรกินดิ ตลาดอะไรนะตลาดอะไรที่เธอไปน่ะ
ตลาดรถไฟเหรอที่เคยไปอ่ะ
ตลาดนั่นแหละไปเลยจ้า
เคยไปกับใครรู้ไหม
มอไซค์ไปเลยจ้ะ เงินมอไซค์ไปเลยจ้ะ
เคยไปกับใครรู้ไหม
หล่อนก็ไปกับหลายคนแหละหล่อนไม่ต้องมาแบบมาพยายามบิ้วหรอกหล่อนก็ไปหลายคน
อ๋อไปหลายคนไป
เออกับเพื่อนหล่อนกับอะไรนั่นน่ะ
เออ <laughs> เอามาน่ากินเนาะ
อืม
อืมแต่เจ๊สวยมากเลยอะวันเนี้ยดูดีมาก
สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันคนรักตัวเอง
อืมฟอก็รักตัวเองเหมือนกันช่วงเนี้ยรักตัวเองมาก
ดีแล้ว
เพราะแบบ เจ็บมาเยอะไง
รักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดนะฟังคำพี่ไว้นะ เออพี่ก็ไม่ได้คิดกับเธอเป็นแฟนตั้งแต่น้องเลย
เออ
เคยพูดคำไหนก็พูดคำนั้นว่าไม่ได้โกรธเกลียดกันคนเรา
เออ
เมื่อวันหนึ่งมัน move จากการแยกจากการมันก็ไม่จำเป็นต้องโกรธกันเกลียดกันมันก็คุยกันได้
อ่า เออ
ในฐานะอะไรใดๆก็ตามใช่ไหมอ่ะใช่ไหมฟอร์ดพี่พูดถูกไหม
อ่ะ เจ๊เอ้ยพี่แพรรี่ว่าฟอร์ดหล่อขึ้นไหมอะ
ก็เหมือนเดิม
เออ
<laughs> ก็เหมือนเดิม <laughs> เคยแบบยังไงก็เหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
น่ารักน่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ
ฮะ
แต่เรียกเจ๊ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแต่ฟอร์ดติดปากแล้วเนี่ยเรียก
เรียกได้ก็เด็กเขาเรียกแบบพวกกระทงกระเทยเขาก็เรียกเจ๊เจ๊กันทั้งนั้นแหละก็เข้าใจ เออก็เรียกได้
ผม เดี๋ยวพี่
ดีใจเห็นไม่ใช่อะไรก็แบบว่าเออเวลาเธอแบบขายของขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนก็แบบเออมาบอกเออฟอร์ดขายของเก่งขึ้นฟอร์ดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตามดูอยู่พี่ก็ ดีใจที่แบบเอออันนี้พูดแบบซีเรียสพี่ก็ดีใจที่เห็นเธอแบบ
โอ้ยฟอร์ ดก็ได้ฟอร์ดก็ได้พี่แพรรี่มาเยอะนั่นแหละฟอร์ดก็ได้เต็งมาเยอะนั่นแหละ
ได้อะไรได้ตะขาบเหรอ
ก็ได้หลายอย่างอ่ะ
ตะขาบใช่ไหมใครตะขาบให้ใช่ไหม
ได้หลายอย่างอยู่ก็ ให้พูดได้ไหมล่ะ
เออ บอกว่าอย่าติดเล่นนะเดี๋ยวเพราะว่า
ไม่เล่นไม่เล่น
เนี่ย ทุกคนข้อเสียของฟอร์ดมันอย่างหนึ่งคือมันชอบติดเล่นแล้วก็พูดไปเรื่อย
อ่า
พอนางพูดไปเรื่อยอ่ะคนก็จะแบบจับคำพูดนางไปมโนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออะไรแต่ว่า ในฐานะที่ดิฉันน่ะเคยคบกับนางใช่ไหมดิฉันก็จะเข้าใจจริงๆนางคนไม่มีอะไรหรอก บางทีนาง feel นางเหมือนนางแบบสายคอนเทนต์ใช่ไหมเขาเป็นเด็กสายคอนเทนต์เขาก็จะแบบชอบลงอันนู้นอันนี้พอลงปุ๊บ
อ่า
อ่ะคนก็ไปจับโยงอันนี้ไม่ได้พูดว่าจะปกป้องน้องหรืออะไรนะแต่คนก็จะไปโยง
อ่าอ่า ผมก็เพิ่งเคยปกป้องนะเนี่ย
น้องว่าเออแบบนู้นแบบนี้แต่เราเข้าใจว่านางอ่ะเป็นสายคอนเทนต์อะไรที่นาง ลงนางทำแล้วมันเป็นแบบเออมันมี engage นางก็ทำตาม feeling ของนางอะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจ
อ่า
ใช่ไหมอ่ะเธอทำเพราะอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะฟอร์ดเธอลองบอกคนดูสิ
อ่าใช่ครับใช่
เออ แล้วก็อธิบายบ้างเวลาที่เออคนเข้าใจผิดมาคอมเมนต์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เออบางทีเราก็ต้องอธิบาย
แก้มแดงอะนี่ไปทำอะไรมาเนี่ยเจ๊ไปทำอะไรมาเนี่ยแก้มแดงอะนี่
แก้มแดงอะไร
เขินบ่หรือว่ายังไง
อ๋อไม่เขินไม่เขิน ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน
<laughs>
แยกแยะความรู้สึกได้ไม่เขินพี่จะไปเขินเธอทำไม
เออเก่งเก่ง เออ มันก็ต้องมีบ้างเลยแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยนั่นน่ะเขินจนตาแดงแล้วน่ะ
เขาก็ได้อาดูแต่สายตาพี่ก็ได้อ่ะ
เออเออพี่เหรอครับ
พี่ก็พี่เป็นรุ่นพี่เธอ
อุ๊ยมาม่าน่ากินเนาะ
ได้เนี่ย เออ
สวยเหมือนเดิมเลยห้องนี้มันคุ้นๆเนาะว่าไหม
ได้ มันก็คุ้นหมดแหละ
อืม เหมือนที่นอน
ถ้าว่าห้องพี่คุ้นห้องเธอก็คุ้นมันก็คุ้นหมดแหละ
<laughs>
มันจะไปไม่คุ้นอยู่ห้องเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เอ้ย เก่งเก่งผมสวยมาก
เนี่ยแล้ว เห็นไหมพอเธอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอีพวกคอมเมนต์น่ะมันมโนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันไปถึงนู่นถึงนู่นถึงนี่แล้วเนี่ยอีคนคอมเมนต์เนี่ย
พี่น้องพี่น้อง
เออพูดให้บอกเขาทุกคนฉันไม่ติดนะพูดตรงๆว่าเออคุยกับน้องได้คุยได้
เจ๊เขา
PK กันอะไรกันเพราะว่าไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดน้องเลยไม่เคยเกลียดน้อง
จริงเหรอเลยดีเจ๊เอาตรงๆไม่เคยเกลียดเลยเหรอ
น้อง ไม่เกลียดไม่เคยเกลียด เกลียดจะไม่เกลียดทำไมมันไม่มีเหตุผลให้คนต้องเกลียดกันถ้าพี่จะเกลียดเธอจริงๆพี่
เออ
unfollow เธอทุกช่องทางไปแล้วนะแต่พี่ไม่ทำเพราะว่าพี่ไม่มีเหตุผลว่าพี่จะต้องรู้สึกเกลียดอะไรเธอ
เออ น่ารัก
เราไม่ได้จากกันด้วยความรู้สึกที่ อะไรที่มันเป็นแบบ เรื่องที่มันแบบ
อืม
เธอก็ไม่ได้ทำอะไรให้พี่หรือพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ทำอะไรให้เธอหรือเปล่าแต่ว่าในมุมของพี่อะพี่รู้สึกแค่ว่า
เจ็บมาก
เออไม่รู้ว่าอาจจะเธอก็ค่อยไปอธิบายให้กับกลุ่ม FC เธอแล้วการเธอก็ไป
<laughs> ทำเจ็บมาก
มาก
พูดแต่ว่า
เจ็บมาก
อะไรนะ เนี่ยอย่าไปพูดอย่างนี้เธอติดเล่นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
ไม่ได้เล่นแล้วพอพูดจริง
เนี่ยทุกคนดิฉันบอกแล้วว่าฟอร์ดมันเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันพูดแล้วเดี๋ยวคนก็เอาไปปั่นนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เออมันพูดไปเรื่อยจริง มันพูดไปเรื่อย
น่าเขินแล้วน่ะ
ไม่เขินไม่เขินไม่เขิน
โอ้ เจ๊ฝัดอยู่มาตั้งนานฝัดจะไม่รู้ได้ไงว่าแบบเจ๊เก็บหน้าดึงหน้าเก่งมากเลย
ไม่เขินไม่เขินเลย จะเขินทำไมคนไม่ได้ ย้ำว่าไม่ได้เคยโกรธเกลียดอะไรน้องเลย
เออ
พูดเคยพูดคำไหนก็พูดคำนั้นว่าไม่ได้โกรธเกลียดกันคนเรา
เออ
เมื่อวันหนึ่งมัน move จากการแยกจากการมันก็ไม่จำเป็นต้องโกรธกันเกลียดกันมันก็คุยกันได้
อ่าอ่า เออ
ในฐานะอะไรใดๆก็ตามใช่ไหมใช่ไหมฟอร์ดพี่พูดถูกไหม
อ่ะ เจ๊เอ้ยพี่แพรรี่ว่าฟอร์ดหล่อขึ้นไหมอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
เออ
น่ารัก
ก็เหมือนเดิม
อืม
เคยแบบยังไงก็เหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
น่ารักน่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ
ฮะ
แต่เรียกเจ๊ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแต่ฟอร์ดติดปากแล้วเนี่ยเรียก
เรียกได้ก็เด็กเขาเรียกแบบพวกกระทงกระเทยเขาก็เรียกเจ๊เจ๊กันทั้งนั้นแหละก็เข้าใจ แก้มแดงอะไร
หยอกกัน
เขินบ่หรือยังไง
อ๋อไม่เขิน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  แยกแยะความรู้สึกได้ไม่เขิน
เออเก่งเก่ง
พี่จะไปเขินเธอทำไม
เออมันก็ต้องมีบ้างเลยแบบว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยนั่นน่ะเขินจนตาแดงแล้ว